สวัสดีจ้าสาวอีสานข้ามฟากจ้ามื้อนี้ข้ามฟากสิไปกินข้าวเที่ยงข้างนอกนะจ้าเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งจ้าว่ากินหยังแน่จ้า รับแรกข้ามฟากสิพามาเบิ่งดอกไม้ของข้ามฟากกันเด้อจ้าที่ซื้อมาแล้วปลูกมื้อนั้นนะจ้า อันนี้กำลังขึ้นจ้ะเห็นนะดอกไม้สีม่วง กำลังขึ้นมาเด้อจ้า นี่จ้ะ ซูมใกล้ๆ งามเนาะจ้ะเนาะมันก็จะขึ้นเป็นรั้วมาจ้ะ กำลังเริ่มเขียวแล้ว ไปเบิ่งดอกไม้ข้ามฟากจ้ะ นี่จ้า ปลูกแล้วจ้า งามบ่ <laughs> สามกระถาง หญ้ากำลังขึ้นจ้ะขึ้นบ่ทันเต็มที่ ดอกขาวเหลืองก็งาม ดอกอันนี้ก็งาม เริ่มฮ้อนแล้วจ้ะปลูกข้างนอกได้บ่ตาย เอ้าพู้นน่ะ แมวเหมียวเฮ็ดงานแล้ว นี่ล่ะจ้ะพนักงานตัดหญ้าแต่ละมื้อ <laughs> นางก็สิย่างของนางไปแบตเบิดนางก็กลับไปชาร์จอยู่บ้านนาง อุ้ยเขียวเริ่มขึ้นแล้วจ้าเฮ็ดงานดีแล้วจ้ะแมวตัวเดียวเห็นบ่หญ้าเสมอกันเลย ไปไสไปเข้าป่า ออกมาแต่แม่ มันมันถอยออกมา มันหูทางเด้ เก่งเด้เพิ่น ไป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  ขึ้นไปโคกอีกแล้ว <laughs> มันก็ถอยไปของมันอยู่นี่จ้ะมันซนมันก็ถอยมันซนมันก็ถอย อันนี้ต้น นั่นหมักยมน้อย อันที่เรดเรดินแบกำลังขึ้นเนี่ยพวกพวกแบเบอรี่ได้จ้ะเนี่ยจะเป็นสีแดงๆต้นอันนี้ก็จะเป็นบักยมบ้านเขาจ้ะตำใส่ปลาแดกแซ่บแซ่บจำข้าวเหนียวจ้ะ รอเบิ่งตอนมันขึ้นมาก่อน ดอกมงดอกไม้กำลังขึ้นต้นไม้ใบไม้ นี่จ้ะกำลังจะขึ้นหัวออกมา แดดดีจ้ะมื้อเนี้ย พูดแล้วจ้ะ ไอ้ ทั้งพุ่นกะกำลังขึ้นจ้ะ ว่าสิปลูกผักข้างนอกคันได้ไปเฮ็ดสนามผักอยู่ ไปไสไปไส เมียเฮียนเด้อ ฟังฟังมันกินหญ้าจ้ะเสียงมันกินหญ้า มันเป็นใบตัดข้างล่างจ้ะมันก็สิกินไปเรื่อยๆของมัน <laughs> เออตัดดี เฮ็ดงานเฮ็ดงานเดี๋ยวให้ค่าจ้าง Tycker jag.
Rolig om det var
อืม ของหวานจ้าแอปเปิลพายจ้า ข้ามฟากก็ฮอดบ้านแล้วเด้อจ้ากะมันมีหยังจ้ากะกินข้าวเรียบร้อยนะจ้าเนาะฮอดบ้านเรียบร้อยแล้วจ้ะ ขอบคุณหลายๆจ้า